แต่ท่านบอกว่าท่านเป็นสายปฏิบัติท่านไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางโลกแล้วก็เรื่องของมนุษย์นานแล้ว ดังนั้น ท่านก็พอทราบประมาณนี้แล้วก็ท่านก็พูดถึงยกถึงตัวท่านเองนะคะว่าทำไมท่านถึงมาเป็นพญานาคแล้วทำไมท่านถึงเป็นนาคแล้วทำไมอยู่ดีเป็นนาคแล้วทำไมท่านถึงจะต้องมาเป็น ฤาษีด้วย
อืม
ท่านก็บอกเรนว่าการเกิดเป็นมนุษย์หรือไม่ใช่มนุษย์อย่างท่านก็ทุกข์ทั้งหมด ท่านต้องการอยากจะให้หลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความสุขหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดหลุดพ้นจากความเป็นนิรันดร์อันนี้คือสิ่งที่ท่านพูด แล้วแต่คนจะฟังนะคะแล้วก็สิ่งนี้ที่ท่านบอกเรนว่า ท่าน ก็เคยเป็นผู้สูงศักดิ์คำว่าสูงศักดิ์ในด้านของการเป็นนาคก็คงเป็นพญานาคราชใช่ไหมคะ
โอ้ครับ
แต่วันนี้ท่านถือตนท่านปลดวางทุกอย่างแล้วก็ วางตนให้เป็นแค่ฤาษีแก่ๆคนหนึ่งที่อยู่ในถ้ำแห่งนี้ใครจะเห็นก็ดีใครไม่เห็นก็ดีอันนี้คือสิ่งที่ท่านบอก นั้นท่านบอกว่าจงทำความดีเอาไว้ท่านบอกเวลาของโลกมนุษย์มันน้อย เวลาที่ท่านอยู่มันยาวไกลแต่มันก็ไม่ได้ยาวไกลถึงขั้นว่าจะไม่สามารถตัดสินในสิ่งที่เป็นบาปและบุญได้
อืม
ท่านก็เลยบอกมาว่า ท่านยังวางได้เลยฉะไหนเล่ามนุษย์ทั้งหลายจะวางไม่ได้ท่านพูดก็พูดประมาณนี้นะคะ